โอ้สวัสดี สวัสดี
เลย
เอ็งชื่อว่าอะไร
สวัสดีซูเฟนเองเพื่อน
ชื่อว่าอะไรเพื่อน
ชื่อสเตฟ
อ้าวอ้าวเอะ
ไม่ได้
ไอ้เพื่อน
ยังไม่ได้ตีเลย
เอ็งฆ่าข้า อย่าตี
มั่ว
ขี้หมา อุ้ยปีนต้นไม้ได้
นั่น มันจะตู้เดี๋ยวรู
สวัสดีวันนี้อยู่ในเกมไมค์ครับ
้
แม่ครับเอาชีวิตรอดเนซัมเบ้ อะไรกันไม่รู้วิ งงงเมา อ้าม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 
เขาทำทางเชื่อมอยู่
อ้าม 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 ขอบใจ ใจเพื่อน เดี๋ยวตีซัมบี้ให้ มาหาดาบมาตีมาไฟมากัน มันตายยาก
เขากำลังคาบมาอยู่ แต่แล้วเขาจะขุดหินตรงนี้แหละ เดี๋ยว
เออคนเลยคนเลย คนไรก็ช่างไปนี่มันคือโลกซอมบี้ทำอะไรก็ตามใจ เห็นไหมมือเบี้ยวเลย
มือใคร
มือเขาอะ
เบี้ยววะ
เพราะเองตีเขาตก
ไม่ตายไหม
ตายอะ ตกไปซีแงเก๋เลย เอ้า
อะไรคือสิ่งแงแก
ตายซอมบี้หายไปไหน ซอมบี้หาย อุ้ยอุตส่าห์ครับแต่มาไฟเอ้ยก็มาดิครับก็มาดิครับเหมือนโหด ไม่กูไม่ กลัวกู ไปแล้ว
รถ
ฮะ
มันเจอแล้ว เขาจะทำบ้านตรงนี้
โอ้ยเกือบโต ชิบ
เลยไม่ให้โทรศัพท์แม่ด้วย
หายเร็วชิบหายชิบหายชิบหายอ้าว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 
หนูหาย
เอ๊ะ ช่วยด้วย
ขีดโหลดภาคใหม่ให้หน่อย
เราไม่เป็นแย่รู้เลย
แม่ขีดโหลดภาคใหม่ให้หน่อย
ไปหลบที่ปลอดภัยก่อน
ไป ไป ไป
คิดเองปล่อยให้ซอมบี้มันขึ้นมาแบบนี้ได้ไง
โรงพยาบาล ให้เจอโรงพยาบาล
ได้ปืนแล้ว
เอา เอ๊ะมีกระสุนไหมล่ะปืนอะไร
ไอ้หาซอมบี้นี่กูวิ่ง เร็ว
อ้า
ของไปจิตไปอะไรสว่างของพี่รุดไปอะไรมืด
ไม่รู้ ชิบหาย
ข้างในหัวใจพี่
อยู่ข้างล่าง
อ๋อนั่นไงข้างล่าง
ช่วยด้วย
โดนตี
ช่วยผมด้วย
ทีเดียวคือตายเลย
คุณจะฆ่าผมนะ ผมเป็นมนุษย์สงบ รู้เร็วทำไมมันขึ้นได้ซอมบี้มันขึ้นได้มันทำอะไรแบบนี้ ชิบหาย ผมขาหักช่วยผมด้วยผมขาหัก ชิบหายแล้ว ตายก็ดีตีก็ได้ เดี๋ยว
ใจจะไปกับเขา
ขอบใจ
เธอไม่ต้องเรา
เดี๋ยวตีนะไฟเดี๋ยวตกไปตายอีก
จะเธอ
ทำดาบป้องกันตัวก่อน
เขามีดาบยังไง
ดาบเขาใช่ไหม ว่าแล้วเพราะว่าเขาตาย ตกน้ำตาย ใช่ตกต้นไม้
จะได้กล่องพยาบาลหรอ
เขาก็อยากได้ โอ้ my god
กดชอบว่าแต่คนอื่นเหมือนมัน เสร็จแล้ว
ไหนพี่บอกว่า ขวาน damage แรงกว่า
พี่ควักดาบไว้ป้องกันตัวดาบมัน
อ๋อรู้แล้วคืออะไร
ตีรัวกว่า มา
รู้จะเก็บของก่อนนะเว้ยรู้
ตอนนี้ ฮะ
จะเก็บของก่อน
เป็นไร
จะตาย
นี่มันนี่ฆ่าให้
ปืนด้วยปืนด้วยอย่าเก็บไม่ต้อง จะตายแล้ว
ดึงมาใกล้ๆ
เออไม่ต้อง
เลือดเหลือนิดเดียวมันจะไม่โดน damage เลย นี่ตีให้
ตี
ตีไม่โดนขยับมาอีกเอ๊ะตายแล้ว
อย่าเก็บของ
เก็บได้ไงตายดิซอมบี้อยู่ล่าง
ใครได้
เอ็งอะตาย
เขาอยู่ไหนเนี่ย
ซอมบี้ตายเลย เร็วรีบขึ้นมา เดี๋ยวขุดให้
ไม่ต้อง
เดี๋ยวขุดไม้ให้เดี๋ยวขุดทางขึ้นให้
ได้แล้ว ปืนหาย
ปืนมันจะหายไปดิ
ยังไม่หาย สร้างบ้านดีกว่า ตกเช้าแล้วเย่
ทำไร
ฮะ
ทำไร
สร้างบันไดดีกว่า
เออโทษโทษโทษ เดี๋ยวไปหาของเอาตัวรอดก่อน ตอน ก่อนนั้นยังเห็นต้นของอยู่เลยของหายไปไหน แล้วมาหาเตียงนอนแล้วเอากลับบ้านให้ แล้วตอน นี่ไง ลบไปให้หมดเลยกลับบ้านแล้วไม่ใช่บ้านหรอก
หาเตียงนอนนี่รถ
เออเข้าใจแล้ว
จะไปทำบ้านลอยฟ้า
วิ่งกระโดดอ่ะมันจะเร็วหน่อย
ไม้ไม่พอเลย ไปขุดหินดีกว่า
ได้เตียงนอนแล้ว4 ใบ
หืม
ได้เตียงนอน4 อัน อ้าว
อะไรพี่รู้หลักวางอย่างเงี้ย
ไม่รู้
เดี๋ยวก็มีคนนอนสูงเดี๋ยวก็มีคนนอนต่ำ
เจอเหล็กด้วย
จริงไหมนี่ เดี๋ยวไปขุดหินกัน
เจอถ่านเจอเหล็กเจอหิน
กิดเอ็มมีพี่โต๊ะคราฟไหม
โต๊ะครับก็อยู่นู่น
เดี๋ยวมา
รถ
ฮะ
ไอ้พวกของเหล็กพวกเนี้ย เองขุดหินได้เลยเขาขุดถ่านเอง
แล้วเขา โอ้กดผิด แล้วเขาขุดเหล็กไปก่อน
หืม
เขามี pickaxe หินแล้ว กรีดระวังซอมบี้ไล่ตบ
เข้าใจแล้ว
กรีดไปเอาของเขาด้วยเอาเอ้ยไม่ต้องหรอก
ไม่
เอ้ยเอามา
กูตาย
มา อ้าว อุ้ยกรีดขอน้อย หว่า เอามาหา ไอ้เร็ว
เอาไปเขาให้
เอามา
เหล็กให้แต่เหล็ก
อู้ เดี๋ยวเขาไปตัดไม้สร้างบ้าน
ได้ที่นอนยัง
ได้แล้ว
เกียน เอ็งอย่าไปล่อซอมบี้มานะเว้ย
เขาไม่ได้หลอกเมื่อกี้มันลงมาเอง
เขาไม่มีดาบหินด้วย
เขาก็ไม่มี
ทำไว้ดีกว่า ทำไว้ก็ดี
กินขวาน damage แรงกว่า ขวาน damage แรงกว่าเจ
เอางั้นทำของ
อต้นไม้อ่อนของไอ้กิ๊บด้วย
เฮ้ยรถ
ฮะอะไร
แล้วเขาไม่มีเนื้อสัตว์ทำยังไงอ่ะ
เขาก็ไม่มี เดี๋ยว
อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยด้วย
เขามา ก็สถานะมันจะไม่หายจนกว่าเองจะหาเข็มฉีดยาได้ เดี๋ยวเขาไปหาของก่อน
รถเขาอยากกินเนื้อสัตว์
เขาจะไปหาได้ไงล่ะ ไม่เจอสัตว์สักตัว
ไม่ได้
ตีสองตีแตก
ตายซะไอ้พวกโง่ เอ้ยนี่ซอมบี้หน้าตูด
ไอ้สามทีนี่ว่าแตก
ฆ่าตัวตายเลยนะ
แต่ว่ามันดาบอะตี
เจอแล้วเจอแล้วโอ้ได้ปืน
เราก็ได้ปืนแล้วเหมือนกัน ปืนไม่ตาย
พี่รูทเมื่อกี้หนูเห็นกล่องเร็วรีบหนีก่อน
รู้ซอมบี้เขาได้รู้
เติมเลือดเติมเลือดเร็ว
เขาจะตายแล้วนี่เอาตัวรอดจากซอมบี้ก็ให้ได้ก่อนดิ
เมื่อกี้หนูเจอกล่องพี่รูท
เจอกล่องก็เจอว่ะ
กล่องอะไรบ้าง
พี่จะตายแล้วนี่
กล่องเหลือง ใช่ มันคืออะไรวะรู้ไหม รู้นี่มันคืออะไร รู้อันนี้มันคืออะไร
ไหน
พี่รูทไม่เห็นยิงได้เลยอะ
เขาได้แต่ปืน ช่วงนี้เขาได้แต่ปืนเลย
ก็พี่ไม่มีแม็กกระสุนดู
เออลืม มันต้องมีกระสุน30 เมตรเหรอ
ใช่
ถึงจะยิงได้แล้วถ้ามีน้อยกว่า 30
มีปืนอะไร
ปืนอะไรก็ไม่รู้ปืนทำกล้อง ไหนไหนกล่องอยู่ตรงไหน
นั่นเมื่อกี้พี่รุธเจอ กล่องตรงไหนนะ
ตรงนี้อ๋อนู่นไงเจอแล้วเจอแล้ว
นั่นแหละกล่อง
แต่มันอยู่ใกล้ซอมบี้สุดๆไปเลย ขอยาแก้สถานะเถอะ อาจจะใช่ก็เป็นไปได้ โอ้ เฮ้ย อันนี้มันคือพลั่วว่ะ พลั่วไว้ตีหัวซอมบี้เล่นๆดำ ชิบหาย โอ้ยเจ็บจะตายแล้วเว้ย
เฮ้ยหีบ
อืม
มีตายก็ตาย
พี่กินนม
Damage
เขาจะไม่ตายพวกนี้
ไอ
ไม่ใช่
ชิบหาย ขาหักอีก
ขาหนีบเรา
ช่วยด้วย คิดช่วยด้วย
ขาหนีบ
เขาขาหัก
ค่ะพี่กิต
เขาขาหัก
กิตค่ะพี่รูท
ไม่ต้อง
อันนี้คืออะไรวะ
โอ้จะเจอของเยอะแยะแล้วอ่ะตายอีกเมจิก
เขาจะไม่ให้พวกซอมบี้นี่ตีเขาอีกต่อไป แม่งตีแม่ง ต้องหาเข็มฉีดยาอีกเบื่อ เบื่อการหาเข็มฉีดยา มันอยู่ไหน
กำลังจะไฟกับซอมบี้กับขาหักการขาจากการขาหัก
มาดิ
ของหายก็ช่างมัน ปืน แต่ปืนไม่หาย
มาดิ ปืนเขามีอยู่สองกระบอก
เข้าไปใน
เขามีปืน
ช่วยแล้วกู
หอคอย
M16
วิ่งไม่ได้
เข้าไปในหอคอยพี่เกด
ไฟฟ้าหลาเดียวตีก็
ทำไม
อะไรอ่ะ
นี่เจอดาบ
ดาบอะไร
นี่เจอนี้
เอามือออกดิ
อย่ารุด
ตะบอง โอ้ยจะตายแล้ว
หาเรื่องให้เต็มหมดเลย
อยากเจอพยาบาลจริงๆ
พยาบาลเอามาทำอะไร
เอามารักษาเอามาเพิ่มเลือดไง
ใครตั้งตูเนี่ยรู้มันเป็นแบบเนี้ย
นะ เขารู้แล้วเขาเคยเจอแล้วมันคือตะบอง
คืออะไร อะไรไอ้นี่มันตายยากจังวะ
กินเขาบอกซอมบี้สายตายาวนะเว้ย ซอมบี้มันสายตายาว
มันอยู่ไหนเนี่ย
กำลังจะขาหักอยู่
เขาเจอเข็มฉีดยาสีเหลือง
ขอหน่อยเขาขอขาหัก
อ๋อแต่เขาฉีดไปแล้ว
ไอ้กิด
เอาก็เขาขาหักเหมือนกันเนาะ
จริงไหม
ซอมบี้อ่ะเขาไม่น่าเปิดทางให้มันกระโดดเลยกระโดดปุ๊บตีเขาเพี้ยตกอย่างสูงอ่ะขาหักเลย
โอ้
ฆ่าตัวตายดิ
ไม่ค่ะพี่จะเป็นคนเอาชีวิตรอดเก่งที่สุดในจักรวาล พี่ต้องใช้ขวานจานหน้าพี่อยากได้ขวานแบบนั้นมากแบบที่เหมือนในเกมอะแบบที่ข้างหน้าเป็น
รถระวังรถ
เหล็ก โอ้เอะ ค่ะ
มึงเลย
หายขาหักแล้ว
กูเกลียดมึง กูเกลียดมึงกูเกลียดมึง กูเกลียดมึง
กีขอของหน่อย อือ ดีนะที่ขาไม่หัก เอาของมา ว่ะ โอ้ยให้ของแต่ละอย่างเนาะเอาปืนมาด้วย
เอาเขาให้ไปแล้วเด็ก
มั่ว
มั่วเออว่ะปืนอยู่นี่
เออ
เอ้ามึงให้ อ๋อมันคนละปืนดิ
มั่วปืนเดิมนั่น ช่างมันมันก็
ยังไงก็ปืนเหมือนกันนะรู้นะ
ปื นเนี่ยยิงรัวกว่าอีก
เออ
เฮ้ย
เขาชอบปืนสองกล่อง
พี่รู้เจอหีบอีกแล้ว
นี่ยังฉีดยาเพิ่มเลือดแต่ไม่เอาหรอกเออ
นี่ อยู่ไหน
เดียวกับเขาอะ
เขาคอยเหรอ
ทำไม
เพราะหิวเขาหิว
โอ้ไม่มันไม่ใช่
เขาต้องเดินหาของอะ ไม่งั้นเขาตายแน่
เฮ้ยวิ่งหนีวิ่งหนีไปฉีดย
กิ
ดูมันมา
า
ชีนี้
เยอะ มันมาเยอะ
ช่วยเขาจำหน้าซอมบี้หน่อยดี
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ก็ตายหรอก
ปานอันเดิน
เป็นไร
เร็วพี่รุนเร็วรีบฉีด
ซอมบี้มันชอบไล่ตาม
มันคือแก้โรคอะไรวะ
ให้เลือดออกตอน นี้โรคไข้ระบาด
ทำไมมันไม่เห็นจะมี
ซอมบี้หายนี่ก็สายตายาวๆวิ่งยังไงก็ตามทันตลอด
ได้อะไรอ่ะ
รุด ปลาอะไรชอบซื้อเรือดำน้ำ
ปลาอยู่ ไม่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 
อันนี้อะไรอ่ะ
ไม่ใช่
อะไรอ่ะพี่รุธ
ตะบอง นี่ ระยะโคตรใกล้ ตายแล้ว
รุดมาตีเขาดิ
ทำไม
เขายาวของเขา อันนี้แรงไหมเนี่ยรุด
เขามีหมา
ต่อยเขาแล้ววิ่งหนีไป ไปเก็บของเขา รุดไปอย่าเก็บของ
ไปละ
เก็บปืนพี่รุธคืน
โอ้ปืนกีด้วย
ปืนพี่รุธอันหนึ่ง
ไปละ โอ้เป็น
ของพี่รุธของ
นอนดีกว่าง่วงนอน
คอยจัดของตอนเช้าแล้วกัน
เร็วคิด
ไปไหน
นอนแล้วนอนเลย ไม่
ขาดความจริงใจ ไม่
ไปละไอกิจบาย เจอกันอีก
พี่รุดมีเลเวลนี่
โลกหน้า เจอกันอีกโลกหน้า
อีกไปไหน
ไปหาของ เขาไม่ไปตรงนั้นอะ
อีกจำทางกลับบ้านได้ไหมนี่
จำได้
ไปกับเองเด้อ ถ้าจำได้เขาจะไปด้วย
หนูไม่ทำการบ้านพวกเรากดนะ เพราะว่าเราไม่มี
เชี่ยเอ้ยเจอมาก็เจอ
เขาให้อาวุธสักอันนะ
ไม่ เดินมาก็เจอซอมบี้ What say you hell
อาวุธปืนใช้ไม่ได้แน่นอน
ทำไม
ตีมันไม่ตกน้ำ
เจอเกราะเว้ย
นะ
เออ
ไม่ไหวรู้
แล้วก็เจอหีบ
เขาขอเปิดรู้ขอเปิด
อีกแล้ว
เปิดไป
เ
เอ๊ะ
เอือ
ชื่อ
พี่รุธเตรียมที่นอนไปสักอัน
ตาย ทำไม
เสื้อ
ไปทางนู้นดีกว่า
พี่คิดว่าพี่จะตายตรงไหนล่ะ
ทางนี้มันน่าจะ
นี่ตายยัง
โอ้ เจอหีบอีกแล้ว เอ๊ะได้เป๊ปซี่โคล่าได้โคล่าน้ำโค้ก ได้น้ำเป๊ปซี่น้ำโค้ก ว้าว
เขาต้องรีบหายาแล้วนะเนี่ย
โอ้โหยังโหดเลยต้นไม้เกิดบนหิน
มันต้องเจอยารักษาโรคให้เขาด้วย
เอ็มเป็นโรคอะไร โรคอะไร
โรคใกล้จะตาย โรคพิษร้ายซอมบี้
เย้ได้ถุงมือธานอสไม่น่ากดเลย เอ้ยเจอลูกซองเว้ย เออ
แลกกันได้แลกกับพี่รุธ
ไม่แลก
พี่รุธไม่ได้เจอจริงหรอกกิ๊ด
เจอจริงนี่จะนัด
แล้วเขาต้องเข้าไปหาในป่านั่นแล้วของ
ไม่ ในป่าเนี่ยมีของดีกิจ เอ้ยเจอพยาบาลกิจเอาไหมไม่เอาหรอกไม่ให้หรอก
จงไม่ได้ไม่เอาหรอก
เร็วพี่รู้
เร็วรีบไปหาหีบ
กิจขาหักยัง เฮ้ยเจอกล่องครับรูทไป โอ้ โดนซอมบี้ต่อยตูดหลอยตูด ตายเลย
มาตีเขาอีกดิ
ทำไม
จะเลิกหากันด้วยมาตีเขา
เขาไม่ได้อยู่กับเองแล้วเขาโดนซอมบี้เชือดคอ
อยู่ นี่อยู่เขาเนี่ย เดินมาเลี้ยวมาเขา เนี่ย
เขาโดนซอมบี้
ตัวแดงแป๋อยู่เนี่ย
เขาโดนซอมบี้ฆ่าเชือดคอ จะไม่ไปฟังนู้น
เฮ้ยในนู้นมีพยาบาล นู่นตัวยูทูบเลย
โอ้ยกินมันคือโรงพยาบาลเฉยๆ
ป้าไปโรงพยาบาล
มันไม่มีหรอกมันมี ไปคนเดียวไป เดี๋ยว
<laughs>
โอ้ยคิดว่าแต่หัวตัวอะไร
มันคือใคร
ซอมบี้ตายโหง เอ๊ะซอมบี้มันต้องตายโหงอยู่แล้วนี่หว่า ซอมบี้อยู่ในน้ำ
นี่
ทำไม
ตีเขาหน่อย
เองก็ไปจมน้ำตายอ่ะ ตรงเนี้ยมีซอมบี้อยู่ ให้เอง ฆ่าเองได้ เอ้ยเจอป่าดงพิศวาสศาสตร์มั้ง
ได้หรือว่าเดินช้า
มา
ไหนตรงที่พี่รุธตาย
เคลียร์เคลียร์เคลียร์ไปไหนก็ไปไป
ไอ้เตี้ย ไอ้เตี้ย มันสูงกว่าพี่รุธ
สวยเร็ว ทำไมโลกนี้มันไม่มีสัตว์สิ่งของ อะไรก็ได้หิวข้าวอุ๊บปั๊บปั๊บพา โอ้มิด
รถ ไปเจอตัวอะไรไม่รู้
โอ้ยกีดอันนี้มันไม่ใช่ตะบองมันคือมาเชนเต้ ไอ้กินไม่รู้หรอกมาเชนเต้ รู้จักมาเชนเต้หรอ มีดมาเชนเต้
เป็นไรไหมเนี่ย รถ
คุกเข้าคุกดิ
รู้อยู่ดีๆเขาเข้ามาแบบนี้เลย
โอ้เขาก็เป็น
มันเป็นไหมตอนนี้
พี่กิจเจอแต่พี่รู้เจอเต็นท์หลายเต็นท์ด้วย หลายเต็นท์มากเลย
อันนี้น่าจะเป็นค่ายทหารอะ ที่ดูอยู่ไว้ น่าจะใช่
ที่โดนผีฆ่าตาย
ที่
นี่เจอหีบพี่รุธ
ไม่ พี่ไม่เอาละโอ้พี่ก็เจอแล้ว พี่เอาละ โอ้ยารักษาให้
รู้ไหนย้ายไปหน่อย
ชิปตาย
เขาโดนซอมบี้ฆ่าแล้ว
มาฆ่าเขาจังเลย
พี่รุธไม่ยอมมาร์กจุดเอาไว้ตรงนั้นเผื่อพี่รุธจะตายตรงนั้น
แอบโอเค ตีฆ่าให้ตายซะ เบ๊ มาเนี่ย
ไปลงน้ำแป๊บเจ็บตุบ
มาตีอยู่นี่นี่
เจ็บตุบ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 เจ็บ
กูบอกให้มึงมานี่ไง ไอ้พี่น้อง ตีข้าเลย
เจ็บตุบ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 
ข้ารักเจ้านะ ซอมบี้เป็นไรวะเนี่ย รถซอมบี้ ไปดูด้วย
ไอ้โกด
ไม่ชอบตีอ่ะ มึงหาพากูอย่าพากูห่างจากบ้านดี ไม่ชอบเข้าใจไหม ทำไม ไม่ชอบ
กินเลิกเล่นแล้วเด้อ
ไม่
แบตเขาเหลือ10
หือ
แบตเขาเหลือ10
เดี๋ยวเขาเก็บของก่อนนะอย่างนั้น
ไปเลย
เพื่อนเพื่อนของเขา เอาของ
เสร็จยัง
เพื่อน ของเขาหายากจริง
เสร็จยัง
เอ็งเอ็งว่าเขามีของเยอะกว่าเองไหม
เอ็งเก็บเสร็จยังกิดเยอะกว่าเอ็งเก็บเสร็จยัง
เสร็จแล้ว
อ๋อวันนี้ก็
อย่าเพิ่ง
สวัสดีสวัสดี วันนี้ก็ bye bye จบคลิปไปแล้ว bye bye หน้าตูด bye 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 ไปละ
ทำ